าน ไม่รู้ว่าทำงาน สากยะ สากยะปุตติโย สากยะปุตโต
เคยเห็นน้ำค้าง
โอ้โหบ้านนอกขนาด ไม่เคยเห็นน้ำค้าง อยู่ไทยโดนนะ เออ
อยู่ไทยโดนนะ
อยู่ไทยโดนไม่เคยเห็นน้ำค้าง ตายกูตายไม่เห็นน้ำค้างเลย วันนี้เขาก็ทำดีนะ พัฒนาให้เดิน ได้สะดวกขึ้นสบาย ก็เป็นพระราชวังที่สวยงาม โอเคนะครับเรามาดู ที่ สำคัญ ตรงนี้เป็น ประตู ที่เสด็จออกบวช ประตูที่เสด็จออกบวช โยมจะออกนะถ้าออกแล้วบวชทันที ประตูออกบวช
ประตูเหล็กนั่นเหรอคะ
เออ
ตรงนี้
นี่แหละลอดประตูนี้ก็ออกบวชแล้ว เออ ประตูออกบวช โยมอย่าไปนะเดี๋ยวออกบวช
ก็แสดงว่าเมื่อก่อนมีเหล็กเหล็กเหล็ก
ฮะ
ไม่มี
นี่ประตูนี่ไม่ใช่ประตูเหล็กนู่น แม่นางก็
นางก็ซื่อตรง
นี่เป็นประตูที่เจ้าชายสิทธัตถะออกบวช เออ คือตกกลางคืนมาเนี่ยก็ น่าจะนะน่าจะประมาณสี่ห้าทุ่มอะไรประมาณนี้นะประมาณนี้ อ่าก็เสด็จออกบวช โดยออกประตูนี้นะครับออกประตูนี้ อ่า จากนั้นถ้าใครเดินผ่านตัวนี้ออกบวชทันที ลองเหมือนกันนะ อยากลองก็จัดไป อันนั้น ก็ เราจะเห็นไหมนั่น ทำไมเขา ชาวทิเบตก็ดีชาวที่เขาเอาผ้าขาวมานะครับ มาอธิษฐาน ขอบุญบารมีที่ข้าพเจ้าทำข้าพเจ้าสร้างขอให้ข้าพเจ้าได้ออกบวชครับไม่แล้วครับท่าน
เดี๋ยวเก็บคอเดี๋ยวเก็บคอ
เพาะหอนเอาเอา ทำไมมันแกะไม่ออกเลยมือเย็น
โดยพี่ยัน
คือ หลังจากที่ องค์ออกบวชออกประตูนี้นะครับประตูนี้ จากนั้นชาวทิเบตเนี่ยเขาจึงมาเอาผ้าขาวนำมาบูชาอยู่เห็นไหมผ้าขาวเนี่ย ผ้าขาวๆเนี่ยถ้าไม่ใช่เป็น สถานที่สำคัญหรือว่าเป็นสถาน เป็นนักบวชเป็นผู้ที่สำคัญเนี่ย เขาจะไม่เอาไปถวาย ดังนั้นชาวทิเบตเนี่ยเขาก็จะ เอาผ้าขาวเนี่ยไปบูชา ตามที่สำคัญแล้วก็พระเถระเป็น ผู้ที่สำคัญถ้าเป็นพระเขาก็จะเอามาคล้องคอให้ครับเป็นการ บูชา บูชา ฉะนั้นที่ตรงนี้ก็เป็นที่สำคัญเป็นที่เสด็จออกบวชของเจ้าชายจิตตถะ ครับ ดังนั้นจากนั้นที่พระองค์นั้นได้ออกบวช ก็ไปประมาณห้าประมาณ หกสิบหรือแปดสิบกิโลประมาณนี้ครับ ถึงแม่น้ำอโนมา ถึงแม่น้ำอโนมา พอถึงแม่น้ำอโนมาก็ อธิษฐาน เพศบรรพชิต เมื่ออธิษฐานเพศบรรพชิตจึงให้ นายชนะกับม้าคันธกะกลับมาครับ โยมเห็น ตรงนู้นนะครับสถูปนู้นนะ สถูปด้านหน้าเนี่ย เป็นสถูปที่ม้ามันกลับมาตาย แต่เขาก็แต่ความจริงเนี่ยเห็นบางนั้นก็บอกว่าม้าเนี่ยมันมันตายแต่นู้นแล้ว คือเมื่อมัน มันไม่ยอมกลับอ่ะ มันยอมกลับมันคิดมาก ก็เลยตายแต่ว่าในนั้นเขาบอกว่ามามาถึงเนี่ยประตูเมืองมันไม่เข้าเมือง มันกัดลิ้นตายโอ้ไม่ใช่มัน ตาย
กัดลิ้นนั่นหนังจีนนะพระอาจารย์
เฮ้ยประมาณ ตาย
ไม่ใช่หนังอินเดีย
เขาก็เลยสร้างสถูปไว้ตรงนั้นนะครับนั่นนะ ถูตรงนั้นเลย เออการลิ้นตาย ทีนี้พอ อ่า ม้าตายแล้วก็ ก็นายชนะก็เอา เอาไอ้เครื่องทรงน่ะมาให้แก่นางพิมพา นางก็ อ่ารอแล้วรอเล่านะครับ รอ ก็เป็นห่วงอ่าเป็นห่วงด้วยความที่ อย่างว่านะก็ก็มี เรียกว่าภรรยาดีก็ต้องเป็นห่วงสามี แต่ว่า นางก็ ทำใจรักไม่ได้นะมันมันก็ ทีนี้พอ